คือผมเห็นแฟนเพจคอมเมนต์มาหลายคนเลยนะครับเรื่องเครื่องชงกาแฟว่าเฮ้ยเครื่องชงกาแฟเนี่ย มันทำกาแฟไงเพราะมันดูแบบแปลกๆมากเลยมันเหมือนเครื่องที่ร้านเลยนะครับคืออันเนี้ยที่บ้านผมนะอันนี้ผมอยู่โซนทำกาแฟเลยของบ้านผมเองนะเดี๋ยววันเนี้ยผมอ่ะจะพาแฟนเพจมาดูว่าเฮ้ยเครื่องชงกาแฟเนี้ยมันสามารถทำกาแฟไงนะครับเพราะว่าผมอ่ะเห็นแล้วคือคุณพ่อโชว์ฟีเจอร์เจ๋งๆให้ดูเลย คืออันนี้นะครับเครื่องชงกาแฟเนี้ยเป็นยี่ห้อ Victoria Arduino นะครับแล้วเห็นเป็น retro อย่างนี้นะครับดูแบบเก่าแก่มากเลยนะที่จริงอ่ะเป็นเครื่องชงกาแฟที่ไฮเทคสุดๆเลย สามารถ control ได้ทุกอย่างนะครับผ่านแอปโทรศัพท์นะครับนี่คือหน้าตามันดูเรียบๆมากเลยนะครับเห็นไหมนี่มี 3 ปุ่มเองนะครับเฮ้ยมันเหมือน control อะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับแต่ที่จริงเนี่ยฟีเจอร์มันเยอะมากเลยนะครับวิธี control ตัวนี้นะครับต้องใช้โทรศัพท์ control นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปิดแอปนี่แอปมันจะชื่อว่า Victoria Arduino E1 นะครับเปิดขึ้นมาเลยนะแล้วมันจะขึ้นมาเป็นนี่ display ตรงนี้นะครับแล้วอย่างที่เห็นนะครับสามารถ control ได้หลายอย่าง สามารถ control water dose ได้นะครับว่าเฮ้ยน้ำอ่ะที่จะออกมาเนี่ยออกมากี่วิออกมาอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนั้นผมอ่ะยังไม่ได้ advance พอที่จะรู้ เดี๋ยวผมลอง control ดูสักอัน control อุณหภูมิน้ำดีกว่านะครับซึ่งกดตรง temperatures นะครับนี่เห็นไหมแล้วสามารถ control pressure ได้ด้วยนะครับแรงดันนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมอุณหภูมิ ถ้าเกิดตอนนี้เครื่องชงกาแฟเนี่ยเซตน้ำที่ออกมาไว้อยู่ที่ 90 องศาเซลเซียส แต่ว่าเฮ้ยผมอยากเซตไปที่ 94 นะครับนี่วิธีทำก็แค่กดปุ๊บ นี่แล้วอันนี้คือแบบละเอียดมากเลยนะครับ สามารถเซตไปถึงจุดทศนิยมได้เลยนะครับนี่เห็นไหมสามารถลากได้ด้วยนะครับนี่สามารถเซตได้เลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่บ้างนะแต่ผมจะเอาที่ 94 ถึง 94 แล้วเราก็กด save เลย แล้วดูตรงเครื่องนะครับนี่เห็นไหมตอนนี้มันอยู่ 90 นะครับ แล้วตอนนี้เห็นไหมมันมีเครื่อง symbol ขึ้นมา จะปรับเป็น 94 แล้วหายไปแล้ว แสดงว่าตอนนี้นะครับเครื่องอะเซตอุณหภูมิ 94 องศาแล้วนะครับ พร้อมทำกาแฟนะเดี๋ยวผมจะโชว์วิธีทำให้นะครับ เพราะว่ามันมีหลาย step เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องไปเอาเม็ดกาแฟก่อนนะ นี่นะครับนี่ canister ใส่เม็ดกาแฟนะครับ ซึ่งแฟนเพจเห็นอย่างเงี้ยมันดูแบบก็เป็น canister ธรรมดา แต่ว่าที่จริงเนี่ยอันเนี้ยคือเจ๋งมากเลยนะครับ ดูถ้าเกิดจะเปิดอะ เปิดยังไงก็ไม่ออกนะครับเนี่ย นี่นะครับนี่เห็นไหมไม่หล่นเลยนะไม่ว่าจะเขย่าขนาดไหนนะครับนี่หมุนไปหมุนมาก็ไม่เปิดนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันล็อกสุญญากาศนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีเปิดของมันนะครับ ซึ่งเจ๋งมากๆเลยนะครับดูเห็นไหมถ้าเกิดดูข้างบนนะครับ จะเห็น display นะแล้วก็จะมีปุ่ม on นะครับ กดค้างไว้นะครับ นี่ เห็นไหมแล้วมันจะได้ยินเสียงฟูนะครับ แสดงว่าอันเนี้ย เปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงฝามันเนี่ยจะเป็นตัวสุญญากาศนะครับ ตัวดึงสุญญากาศเนี่ยแบบอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ คือเนี่ย ข้างหลังเนี่ยจะเห็นมีสายชาร์จด้วยนะครับ คืออันเนี้ยมัน battery powered เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะก็ใส่เม็ดกาแฟเข้าเครื่องบด แล้ววิธีที่เราจะปิดเนี่ยก็ง่ายเหมือนกันนะครับก็แค่ทำอย่างนี้แล้วก็กดเลยนะครับ นี่แล้วมันก็จะ แบบดึงสูญญากาศเลยนะครับนี่เห็นไหมพอเสียงหยุดเนี่ยเราก็ไม่สามารถเปิดมาได้แล้วข้างในมันดึงอากาศออกมาแล้วนะครับนี่ เราก็เก็บขึ้นไปเลย นี่ อันนี้นะครับมันจะทำให้เมล็ดกาแฟเนี่ยคือแบบ fresh ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันจะไม่มีอากาศข้างนอกเข้าไป interfere ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็มาทำกาแฟกันเลยนะครับอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับคือเช็คน้ำนะครับว่าน้ำเนี่ยมันเต็มหรือเปล่าเพราะเราต้องใช้ไอ้น้ำนะ ตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับเดี๋ยวผมเอาน้ำ มาเติมนิดนึงนะ
Level 1 alkaline water.
เดี๋ยวจะเติมจนเกือบเต็มนะครับผม
A few minutes later.
เดี๋ยวผมจะมาทำคาปูชิโน่ให้คุณแม่นะครับซึ่งคาปูชิโน่เนี่ยถ้าเกิดใครชอบกาแฟครับก็รู้ว่าเราต้อง steam นมก่อนนะต้องมีแบบนมเป็นฟองนะครับซึ่งนี่ นมก็แค่อยู่ในนี้นะครับนี่เป็นไงคือแบบ คือสะดวกมากเลยนะครับทุกอย่างที่ต้องใช้เนี่ยอยู่แถวๆนี้หมดเลยนะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราก็เอา pitcher มานะครับนี่ pitcher เนี้ยเจ๋งมากเลยนะเป็นยี่ห้อ Espro สิ่งที่เจ๋งของเจ้าตัว pitcher นี้นะครับคือนี่เห็นรูปทรงมันไหมมันจะไม่เหมือน pitcher ธรรมดานะปกติมันจะขึ้นไปเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะโค้งขึ้นไปอย่างนี้พอเรา steam นมเนี่ย steam เข้าไปแทนที่นมจะ ปุ๊บขึ้นมาแบบธรรมดานะครับอันเนี้ยมันจะม้วนนมนะครับซึ่งจะทำให้นมอ่ะฟองนมเนี่ย creamy ขึ้นนะครับจะละมุนขึ้นนะครับอร่อยขึ้นด้วยนะเราก็เทเข้าไปเลย ตัวที่ steam เนี่ยเราจะใช้ตรงนี้นะครับผมวิธีทำก็แค่กดตรงนี้เลยง่ายมาก เห็นไหม วิธีนะครับเราก็ยกอันนี้ขึ้นมาเลยนะขึ้นมาใช่ไหมเราก็ใส่เข้าไปให้ตรงหัวเนี่ย มันลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็กดเลย นี่เห็นไหมนี่เราก็ steam เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็เอาผ้ามาเช็ดนะนี่ต้องระวังร้อนนะครับตรงนี้เราก็ต้องล้างนะครับล้างตรงหัวนะก็กดไปเลยเนี่ย โอเคนี่ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับแล้วเรามาทำตัวกาแฟกันนะครับซึ่งกาแฟเนี่ยเราต้องใช้เครื่องบดก็เป็นยี่ห้อเดียวกันเหมือนกัน Victoria Arduino นะครับวิธีทำนะครับเราก็เอาก้านชงเนี่ยไปวางไว้เลยนะอันนี้ผมเซตไว้แล้วนะครับให้ปล่อยกาแฟมาประมาณ20 กรัมนะครับหรือว่า7 วินะอันนี้เขานับเป็นวิกันนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับว่าปุ๊บอย่างนี้ เอาวางเลยนะ โอเค fill ขึ้นมาเสร็จนะครับเนี่ย แล้วเราก็ต้องตีให้มันลงหน่อยนะครับเนี่ย มันจะได้ไม่หกนะนี่ คราวนี้เราก็ได้แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่คือ OCD นะครับเป็นเครื่องเกลี่ยกาแฟนะครับ มันจะทำให้กาแฟเนี่ยมันตรงรอบด้านเลยนะครับแฟลตรอบด้านเลยเห็นไหมข้างล่างมันจะเป็นใบพัดอย่างนี้นะครับ เราแค่เอาอย่างนี้มาแล้วก็กดลงไปเลย แล้วก็หมุนนะครับ นี่แล้วกาแฟเนี่ยเห็นไหมมันจะ smooth อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยพอมัน smooth เนี้ยก็พร้อมกดแล้วนะนี่อันนี้เขาเรียกว่า tamper นะครับเป็นอุปกรณ์ช่วยกดกาแฟลงนะครับให้มันอัดเข้าไปเลยวิธีใช้นะครับก็เอานี้มาวางไว้อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยต้องจับดีๆเลยแล้วก็ต้องเสมอกันด้วยนะครับคือต้องกดแบบตรงๆลงไปเลยนะครับเนี่ยเราก็แค่เอาลงไปกดอย่างนี้เทียบใช่ไหม กดลงไปเลย แล้วก็หมุน ซ้ายหมุนขวา นี่ ตอนนี้ก็กดเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ หวังว่ามันจะออกมาดีนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะแฟนเพจก็น่าจะเคยเห็นกันที่ Starbucks เขาทำกันนะครับคือเอานี้มานะครับ แล้วก็หมุนไปทางขวานะครับเนี่ยให้มันล็อกนะแล้วต่อไปเนี่ยเราก็เอา แก้วมานะครับคือนี่สิ่งที่เจ๋งของเครื่องนี้นะครับคือเห็นข้างบนนี้ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเอามือไปแตะเนี่ยมันจะร้อนๆนะครับมันจะอุ่นๆนะเราต้องเอาแก้วมาวางข้างบนนะครับแล้วมันจะทำให้แก้วอุ่นแล้วพอแก้วอุ่นเนี่ยมันก็จะแบบรินกาแฟได้อร่อยขึ้นนะเดี๋ยวเราก็จะมากดกาแฟกันแล้วนะครับเนี่ย แล้วเราก็กดเลย นี่ครับเราก็ได้กาแฟออกมาแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้อย่างเดียวเนี่ยมันขมมากเลยเราก็ต้องไปเติมนมที่เราตีไว้เมื่อกี้นะครับเนี่ย ก็มาทางนี้เลยนะ แล้วทำกาแฟเสร็จเนี่ยเราก็ดึงอันนี้ออกมาเอากากกาแฟออกมานะครับเนี่ย เห็นไหมแล้วตรงเนี้ยมันก็จะล้างนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็น bucket นะครับเอาไว้รับกากกาแฟนะครับเนี่ย พอเสร็จนะครับเราก็เช็ดเนี่ยเอากากกาแฟที่เหลือออกนะครับคราวนี้เราก็เช็ดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่นมเข้ากาแฟกันนะวิธีทำนะครับเนี่ยเราก็ต้องใส่นมเข้าไปก่อนนะครับเก็บฟองไว้ก่อนนะ ตักฟองนมมานะครับเนี่ย แล้วก็มีจานรองด้วยนะครับนี่คราวนี้เราก็ได้คาปูชิโน่แบบ perfect เลยให้คุณแม่ไปลองกันดีกว่านะเพราะคุณแม่เนี่ยคือแบบแฟนพันธุ์แท้คาปูชิโน่เลยนะแม่
โตโตโตนี่ไหนดูสิ
ไปหานาโตะแม่
ไปหานัตโตะก่อน ลูกรัก
แม่มานั่งเลย
มีกาแฟสำหรับนัตโตะไหม
ไม่มีเดี๋ยวนาโตะกินคาเฟอีนเยอะเกินแล้วตาย
นัตโตะ <laughs> เอาไปอุ้มก่อน
เดี๋ยวจังอุ้มให้
ไงอันนี้เลิศมากนี่ 5 โลกว่าแล้วนะเนี่ย
เอาเจาะเอาเจาะ ให้มันวิ่งไปก่อนไปบ๊ายบาย
นี่ดูหน้าบาริสต้าด้วย อุ๊ยฟิน <laughs> ล้างหน้ายังเนี่ย
ยัง
<laughs> นี่ตื่นมาเลยนะเนี่ย
ลองกินเลย อร่อยไหม
อืมใช้ได้นัวนัวนัวมันแบบ
ใช้ได้ใช้ได้เองเหรอไม่ใช่แบบสุดยอด
ไม่สุดยอดต้องแบบเป็นรูปไง
โอ้
เข้าใจไหม ยังทำได้เพื่อแม่
ครับ โอเคเดี๋ยวไปฝึกมา
เอาไว้เวลาจีบสาวไงเข้าใจเปล่า
เดี๋ยวไปฝึกมาโอเคแต่อร่อยไหม
<laughs> เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย โอเคผมเจออะไรเจ๋งๆอีกนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้แฟนเพจดูนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นกับนาโตะก่อนนะครับเดี๋ยวก็เจอกันวีดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย
ค่ะอร่อยมากค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย